พี่งามนะคะ เดี๋ยวละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องงามโชค Family นะคะ หลังจากที่เราไป แห่งานกันเสร็จแล้วเนาะเราก็ต้องมาซักชุด นะคะ ให้ลูกๆของเรานะคะ ชุดที่ใส่ไปแห่งานให้ได้สวยๆอะเนาะ นะคะ ทั้งชุดคนทั้งชุดช้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ เป็นกิจวัตรทุกครั้งที่เราไปออกงานนะคะ หลังจากที่เราเสร็จภารกิจแล้วเราก็จะมา ทำความสะอาดให้กับชุดนะคะ หลังจากที่ <laughs> ลูกๆเรานอนนะคะ นี่นะชุดพี่เล่ชุดพี่งามนะคะ ลูกนอนแม่ก็ต้องแบบว่าซักผ้านะคะ ทุกคน นะ ก็เป็นวิถีคล้ายๆแม่ลูกอ่อนเลยอะนะ <laughs> ลูกนอนแม่ซักผ้านะคะ ผงซักฟอก แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ไปเริ่มกันเลย เริ่มการซักแล้วนะคะตัวนี้ ซักชุด คนงามของเรานะคะ <laughs> น้องปูเป้นะคะ ซักชุดน้องปูเป้ก่อน ชุดน้องปูเป้นะคะ แล้วก็ชุดพี่เกียนะคะ วิถีของ เขาเรียกอะไร แม่บ้านนะคะ ซึ่งแม่บ้านที่ไม่ได้เงินเดือน เป็นแม่บ้านที่ไม่ได้เงินเดือนเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ต่อไปก็เป็นชุดช้างของเรานะคะ อันนี้พอดีชุด เปียกเนาะนี่เขาใส่ถังเดียวกันก็เลย ต้องเอามาซักหมดเลย พอดีอาเขาเป็นคนจัดของใส่กล่อง เลยเปียกหมดเลย ต้องเอามาซักหมด ผู้นี้เราก็ซักเหมือนกันนะ เพราะว่ามันโดนน้ำแล้วมันอับมันจะเหม็น ซักให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ จะได้กลิ่นหอมนะคะ ปอกงาเราก็ต้องซักนะคะ ปอกงาเราก็ต้องซักนะคะ เพราะว่าเปื้อนมากเลยดูค่ะ เนี่ย
น้ำเอกค่ะที่มันตรา
อะไร
ฟักเป้ฟักเฟืองใส่
ฟักเฟงอยู่ในครัวหรือเปล่า
ก็ทานลงเดิน
เหรอ ไม่รู้เด้อหาดู เพราะว่ามันอับนะคะเหม็น เราต้องเอามาซักนะคะ ที่เราใช้งานนะเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการซักนะคะ แล้วก็ตากนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ พี่งามนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ตากและชุดพี่งามนะคะ ชุด เชือกนะคะ เชือก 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 เสร็จแล้ว เหลือของพี่เล่นะคะ ลากดินไหมนี่ลากดินตัวนี้ไหม โอ้ชุดพี่งาม ลากดินแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะของพี่งาม หรือของพ่อจ๋านะคะ นี่นะคะออกมา
รองเท้าก็ห่วงรองเท้าด้วยนะ ถ่ายน้ำเนี่ยอยากถ่าย